มาพบ โอเค cut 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 เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กับช่อง Harley Quinn เกมมิ่ง กันอีกแล้ว ก็เนื่องจากไม่ได้ลงคลิปไปนานก็ต้องขออภัยนะคะ เนื่องจากว่าใกล้สอบแล้ว ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่เดี๋ยว ช่วงปิดเทอมก็เดี๋ยวจะได้ลงคลิปกันแน่แหละ โอเคก็ วันนี้เราก็มาอยู่ในกันในเกม เป็นนัก cast เกมนะฮะ ก็เล่นไปแล้วสักนิดนึงนี่แหละ มันชื่อเกมว่าอะไรนะ เอ่อ อะไรไม่รู้เดี๋ยวถ้าเกิดเข้าได้เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดมีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยนะคะ นี่เขาจะให้แบบเป็นนัก cast เกมนะนี่ แล้วก็พยายาม cast เกมแล้วคนดูจะมากขึ้นนะคะ แล้วก็พยายาม cast เกมที่เขาต้องการ นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอก มันก็หนุกไปอีกแบบหนึ่ง สำหรับเราเท่านั้นนะ จืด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 มีเสียงอะไรรบกวนขออภัยจริงๆ ขอโทษจริงๆ ที่มันยังคิดถึงเธอขอลดเรื่อง เนี่ยเราไม่รู้ว่าจะวางเตียงนอนยังได้ยังไงสักครู่หนึ่งนะคะ ใครเคยเล่นก็มาบอกกันด้วยนะคะ เนี่ยเราซื้อสีฟ้าไปแล้วเนี่ย แล้วมันก็เออเอออะไรอ่ะ แชมป์นักแคสเราอยู่อันดับที่สิบหกแล้ว เราเกือบถึงพันแล้วนะ อันดับหนึ่งได้กี่ sub อ่ะ พัน sub ใช่ไหม บิวตี้พายเหรอ เห็นเป็นรูปมือนะคะ เป็นรูปมือจะเป็นพิวตี้พายมั้ง พันอะสี่พันแปดมือสี่ สี่พันแปดร้อย อืม บิวตี้พายนะคะ ได้ที่หนึ่งก็ใครรู้จักก็ บอกมาด้วยนะ แล้วก็เผื่อรู้ เราก็รู้จักแค่นิดเดียวแต่ไม่เคยดูchannel เขาเห็นเขาพูดกันเฉยๆ โอเคก็แนวประมาณเนี้ยค่ะ ทุกคนลองมองไปที่ซ้ายบนสิคะ มันจะมีเป็นรูปคนคนยืนอยู่สามคนใช่ไหมเป็นสีเขียวสีฟ้าสีม่วงนั่นคือคนที่ กด subscribe เรานะคะ ก็ส่วนที่เป็นรูปตาก็เหมือนคนดูอ่ะ คนดูว่าเราแบบ cast เกมอะไรพวกนี้สองพันประมาณเนี้ย โอเค จะได้ยังจะได้ตังเรามีแค่หนึ่งดอลลาร์เองอะ มีน้องแมวด้วยน้องแมวน่ารักเมียวเมียวนอนหลับอุ้ยอ่ากดตรงนกอินทรีได้คนดูเพิ่มมา เราต้องรีบกดถ้าเกิดอินทรีกดถ้าเกิดอินทรีบินผ่านนะคะก็ กดได้เลย เนื่องจากว่าจะทำให้คนดู เยอะขึ้นนะคะ ก็ ประมาณนี้แหละนะคะพอเรา cast เกมเสร็จเนี่ยเราจะเป็น เราก็กดคนคน subscribe เราจะเยอะขึ้นนะคะ ก็ ถ้าเกิดมีอันไหนกระพริบกระพริบทุกคนลองสังเกตมันจะให้เรา cast อะไรนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะเกมนี้ถ้าเกิดทุกคนอยากเล่นก็ไปสามก็สามารถไปโหลดที่ Play Store ได้ฮะรูปปกหน้าเกมมันจะให้ดู รูปปกหน้าเกมนะคะ ทุกคนลองมองไปที่ขวาล่างสุดนะคะนี่ มันจะเป็นรูปคนสีม่วงนี้เลย ก็เดี๋ยวหาที่พื้นที่ว่างๆให้ดูก่อน นี่นะคะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลย ก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าชอบมากๆก็กด Subscribe ก็ได้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Harley Quinn เกมมิ่ง ด้วยนะ